สวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับพามาชม Yamaha PSR นะครับเนาะอันนี้จะเป็นรุ่น Yamaha PSR E353 นะครับ สภาพสวยงามนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเนาะ สามารถติดทับเป็นภาษาไทยให้ได้นะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ มาดูรอบๆเครื่องนะครับ นะครับเนาะอันนี้หม้อแปลงนี้จะเป็นหม้อแปลงเทียบนะครับตัวนี้นะครับ ดูฝั่งทางนี้บ้างครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาทดลองคีย์ให้ดูนะครับเนาะ ในส่วนของเสียงปรับแต่งและจังหวะไทยลงไปให้แล้วนะครับ อันนี้นะครับเสียงแรกนี้จะเป็นเสียงกีตาร์นะครับเนาะเสียงกีตาร์พิณอันที่สองครับ เสียงแคนนะครับเนาะแต่งเอาแคน นะครับออร์แกนนะครับ ครับ อันที่สี่ครับ แซกโซโฟนนะครับเนาะ ครับอันที่ห้าครับ แอคคอร์เดียนนะครับเนาะ อันที่หก percussion organ นะครับที่7ครับ เสียงโหวดนะครับ8ครับ กีตาร์ overdrive ที่9ครับ brass นะครับเนาะ นะครับ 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 คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงได้นะครับเนาะเปลี่ยนเสียงได้เลย เวลาเล่นมันก็จะไม่สะดุดนะครับ นะครับเนาะ สนใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับเนาะ 0900917708 นะครับหรือทักแชทมาทางแอปฟ้าก็ได้นะครับทาง Facebook ชื่อนี้นะครับเนาะ Aun Electone นี่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ